ระวังไว้ถ้าจะเซ็นสัญญากับคนจีนต้องรู้คำศัพท์เหล่านี้签约签约เซ็นสัญญา合同合同สัญญา续约续约ต่อสัญญา违约违约ผิดสัญญา解约解约ยกเลิกสัญญา条款条款เงื่อนไข协议协议ข้อตกลง生效生效มีผลบังคับ生效日期生效日期วันที่มีผลบังคับ有权利有权利มีสิทธิ์终止契约终止契约สิ้นสุดสัญญา公司证书公司证书ใบรับรองบริษัท营业执照营业执照ใบอนุญาตประกอบธุรกิจ
ใครที่สนใจอยากจะเรียนภาษาจีนกลางเพื่อธุรกิจแบบเน้นสนทนาตลอดชีพสามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ